สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เดือนนี้เดือนมีนาคมนะครับ เดือนมีนาคมแล้วแหละ มีความสำคัญต่อในฟุตบอลก็คือ โปรแกรม ฟีฟ่าเดย์นะครับ ฟีฟ่าเดย์ไม่ว่าจะเป็น ฟุตบอลโลก รอบคัดเลือกจากโซนต่างๆก็จะมาระเบิดแข่งขึ้นในเนี่ยช่วงนี้แหละ ช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเนี่ยอะไรประมาณนี้ฮะ ก็หนึ่งในนั้นทีมชาติไทยเราด้วยนะครับที่จะลงฟาดแข้งใน ช่วงฟีฟ่าเดย์เนี่ยมีทั้งอุ่นเครื่องหนึ่งแมตช์แล้วก็ อยู่ในวาระของ เอ เอฟ ซี Asian Cup หนึ่งแมตช์นะครับในรอบคัดเลือกนะครับ ดังนั้นก็เดี๋ยวเรามาเช็คกันก่อนนะครับในเดือนมีนาคมเนี่ยทีมชาติชุดใหญ่เราจะจะเป็นเช่นไรบ้างนะครับ ก็ในเดือนมีนาคมเนี่ยเรามีทีมช้างศึกเราชุดใหญ่เรามีอุ่นเครื่องอยู่หนึ่งแมตช์แล้วก็โปรแกรมคัดเลือกของ ของ เอ เอฟ ซี Asian Cup อยู่หนึ่งแมตช์นะครับเราอยู่กลุ่ม ดี นะครับอ่ากลุ่ม ดี ครับแอดมีลงลงไปก่อนหน้านี้แล้วแหละในว่าแต่ละสายมีทีมอะไรบ้างเดี๋ยวติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆครับผม นี่ก็ใกล้เข้ามาแล้วครับวันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดและวันอังคารที่ยี่สิบห้านะครับอ่าประมาณปลายเดือนก็แล้วกันนะครับสิบวันสุดท้ายของเดือนมีนาคมนะครับ ที่จะระเบิดแข้งขึ้นทีมชาติไทยมีอยู่สองแมตช์นะครับ ทีมชาติไทยเราแรงกิ้งณขณะนี้เราอยู่อันดับที่เก้าสิบเจ็ดนะครับเก้าสิบเจ็ดของโลกนะครับก็ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรเราก็รอให้ฟีฟ่าประกาศอย่างมาเป็นทางการก่อนเพราะว่า ก็เขาก็ประกาศแล้วแต่ว่าอันดับมันไม่ไม่เคลื่อนอยู่แล้วแหละเพราะว่า ทีมชาติต่างๆนะเขาจะมาคิกออฟในเดือนนี้อืมของทีมชาติไทยนะ มีเล็กๆน้อยๆในช่วง อาเซียนคัพนะมันก็ผ่านมาแล้วก็ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนอย่างไรก็รอให้เขาอัปเดตมาอย่างเป็นทางการอีกทีนึงนะครับ เราจะพบกับอัฟกานิสถานนะครับทีมอัฟกานิสถานเนี่ยว่ากันว่าอยู่ที่อันดับที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกของโลกนะครับ จะตรงกับวันศุกร์มีนาคมสองพันยี่สิบห้านะครับ เวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ นาฬิกานะครับหนึ่งทุ่มตรงนะครับที่ราชมังคลานะครับไปเชียร์กัน ก่อนก็แล้วกันนะครับเนื่องเนื่องจากว่าที่ต้องอุ่นอุ่นในวันนี้ก็เพราะว่าเป็นการเตรียมทีมที่ว่าเราจะลงฟาดแข้งในนัดที่สองนะครับ กับศรีลังกา ในวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมนี่ฮะก็เลยอยากจะลองทีมในระดับประมาณเดียวกันอะไรประมาณนี้นี่นี่คือในทางทฤษฎีนะครับซึ่งลองมาปฏิบัติดูจะจะได้ผลหรือไม่นี่เนี่ยแนวทางของทางสมาคมแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับเป็นเป็นเช่นนี้อ่า เจอกับอัฟกานิสถานนี่ก็เหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าเขาจะอันดับโลกต่ำกว่าแต่แอดมินว่าอยู่ในบอลโซนนี้ เท่าๆกันแล้วทุกๆวันนี้มันเท่ากันแล้วถึงแม้ว่าอันดับโลกจะ จะจะไกลกันอะไรประมาณนี้แต่สุดท้ายลงฟาดกันมันใกล้กันเลยอะไรประมาณนี้ครับ วันที่ยี่สิบห้านะครับเนี่ยน่าติดตามมากเลยพลาดไม่ได้ครับขอให้แฟนบอลทุกท่านไปเชียร์ที่ราชมังคลานะครับถ้าถ้าอยู่ใกล้ๆถ้าสะดวกนะครับตรงกับวันอังคารนะครับ ก็ ทีมชาติไทยเราจะพบกับศรีลังกาว่ากันว่าอยู่อันดับที่สองร้อยของโลกนะครับที่ฟีฟ่าจัดแรงกิ้งมานะครับอยู่ในกลุ่ม D นะครับอ่ากลุ่ม D เนี่ยก็จะเอาแค่หนึ่งทีมนะครับเข้าไปฟาดแข่งกับ ร่วมกับเอ่อ เอ เอฟ ซี Asian Cup ที่ ที่กาตาร์หรืออย่างไรเนี่ยฮะเออ ก็ ที่ซาอุดิอาระเบียถ้าแอดมินจำไม่ผิดนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งนะที่แอดมินจะลงรายละเอียดของ เอ เอฟ ซี Asian Cup เราอยู่กลุ่ม D นะครับเอาแค่เอาแค่ทีมแชมป์กลุ่มนะครับไปเอา อันดับที่ดีที่สุดไปครับอันดับที่สองของแต่ละสายนี่ตกรอบทุกกรณีครับเราจะมี เราจะมีเนี่ยเนี่ยนัดอย่างเป็นทางการ นัดนี้แหละฮะนัดนี้แหละที่ราชมังคลาตรงกับวันอังคารที่ยี่สิบห้ามีนาคมนะครับ สิบเก้านาฬิกานะครับ ขณะนี้นะครับอย่างไม่เป็นทางการเราอยู่อันดับอย่างเป็นทางการเราอยู่อันดับที่เก้าสิบเจ็ดของโลกนะครับยังไม่เป็นทางการนี่ก็คือเราอยู่อันดับที่เก้าสิบแปดหรืออย่างไรเนี่ยนะฮะเดี๋ยวแอดมินอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เอาแค่โปรแกรมในเดือนมีนาคมมาฝากก่อนว่าเรามีสองนัดนะครับที่ เชียร์เชียร์บอลไทยกันไปด้วยกันนะครับผม วันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมเราเจอกับอัฟกานิสถานนี่คือแมตช์อุ่นเครื่องในฟีฟ่าเดย์และแมตช์อย่างเป็นทางการของ เอ เอฟ ซี Asian Cup เราเจอกับศรีลังกานะครับทีมอันดับที่สองร้อยของโลกนะครับ นะเราติดตามรับชมรับเชียร์ไปด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณมากๆนะครับที่ติดตามกันมานะครับสวัสดีครับ